ความสุขอยู่ที่นี่ ความสุขไม่ได้อยู่ในอดีต ความสุขไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่ความสุขอยู่ณขณะปัจจุบันที่เรากำลังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ที่นี่ ตอนนี้ ณ ขณะเวลานี้ ถ้าเรายังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ เราก็สมควรที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสุขในชีวิตได้แล้วค่ะ ถ้าหากเรารู้สึกเสียใจ เศร้าใจ อาลัยอาวรณ์ เสียดาย รู้สึกผิด เรากำลังอยู่ในอดีต ถ้าเรารู้สึกวิตกกังวล กลัว หวาดระแวง เราก็กำลังไปอยู่ในอนาคต แม้ว่าในอดีตอาจจะมีเรื่องที่เป็นความทรงจำที่ดี เป็นเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข แม้ว่าในอนาคตอาจจะเป็นอนาคตที่เราวาดฝันไว้อย่างสวยงาม แต่มนุษย์ส่วนใหญ่เมื่อคิดไปถึงอดีตหรือเมื่อคิดไปถึงอนาคต ล้วนแล้วแต่คิดไปในเชิงไม่สร้างสรรค์ หรือคิดไปในเชิงลบ คิดไปในเชิงที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดีเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นเราจึงต้องฝึกให้ตัวเองมีสติ อยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เราจึงจะพบกับความสุขที่แท้จริงอยู่ณขณะปัจจุบัน ความสุขอยู่ที่นี่ ความสุขอยู่ตอนนี้ ความสุขมีอยู่ณขณะนี้ ไม่ใช่เมื่อวาน ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ ภาษิตทิเบตบทหนึ่งได้กล่าวเอาไว้อย่างน่าสนใจว่า พรุ่งนี้หรือชาติหน้าไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงก่อน ในเมื่อเราไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงเรา อาจจะเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายในชีวิตของเรา หรือจะมีวันพรุ่งนี้เราก็ยังไม่รู้ ดังนั้นควรใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีความสุขที่สุดในแบบของตัวเราเองดีกว่าค่ะ